ปิงเดี๋ยวถ่ายทำตอนตกปลานะ
จัดดิ
ปลาเขาบอกเขาเลี้ยงไว้ด้วยยังไง
เชื่อลื่นเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นตกปลาคุณธรรม
ขึ้นมานะคะก็จะมีโต๊ะกินข้าวแบบนี้นะคะ
ค่อนข้างลื่นนะระวังนะไม่ต้องรีบเลยเดินช้าๆเลย
ก็ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ
ถอดรองเท้าไว้ตรงขั้นบันไดดีกว่าเชื่อเราดิเพราะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดิน
แต่คนนี้
นี่คือห้องนอนที่สองนะคะ
เดินไปห้อง
อันนี้เป็นชื่อบ้านว่าบ้านพอเพียงใช่ไหมครับ
บ้านพี่เพียงพอน้องพอเพียงค่ะ
มีทั้งหมดสองห้อง
เราจองแบบว่าเป็นสองห้องนอนหนึ่งหลัง
นี่ครับ
เราจองแบบว่า
โคตรฟินน่ะถ้าใคร
นอนด้วยกัน
เคยดูแบบ หนังย้อนยุคนะสมัยแบบ
เอาจริงป้าแต่ก่อนอ่ะบ้านหนูเป็นแบบนี้เลยนะ
เฮ้ยพี่ชอบพี่ชอบแบบนี้แหละ
หนูนอนบ้านแบบนี้เลยตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม คือห้องหนึ่งห้องนอนครับ แล้วก็
จ้ะเราดีใจที่เธอชอบ
เจ็ดร้อยนี่อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ
<laughs> คือเจ็ดคนละเจ็ดร้อยอาหารสามมื้อเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะแต่ถ้าจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย ก็คือคนละหกร้อยบาท
คนละหกร้อย
ใช่
เสาร์อาทิตย์จะถูกเอ้ยจะแพงขึ้นมาอีกร้อยหนึ่ง
มันปุ๊บมันปิดไหมมันปิดเลยนะ
เนี่ยต้องปิดเลยมันเอาไม้ค้ำนี่
ไม่มี
มาเถอะ
เขาไม่ให้เปิดนะ
อ๋อมันมืดใช่ไหม ได้ได้อยู่ ห้องพัดลมแต่อากาศสำหรับตอนนี้คือไม่ต้องเปิดพัดลมก็ยังอยู่ได้นะ ตอนนี้คือไม่ต้องเปิดพัดลมก็ยังอยู่ได้
นี่ก็จะเป็นทางเดินไปห้องน้ำนะจ๊ะ
เออแล้วเราน่าจะเอากาแฟซองมา
ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวเขามีมาให้ ข้าวมาแล้ว ตังเติมคือไม่เอาแล้วใช่ป่ะวางมาให้เลยใช่ป่ะ
พี่เล็กมาแล้วครับ
เดี๋ยวดูกับข้าวที่พี่เล็กเอามาส่งเรา
ยัง
เธอไม่กินข้าวใช่ไหม อ่ะแล้วเธอจะไปตกปลา
เออลืมถามว่าแถวนี้มีเซเว่นป่ะ
ไม่มีค่ะ ขอบคุณนะอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวผมจะไหวไหมเนี่ยมือเดียว
แล้ว
ไม่ไม่ไม่ไหวค่ะพี่มือ
อันนี้ส่วนที่เหลือต้องโอนให้ใครคะ
ไม่น่าไหว
ทางนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโอนก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วเราสั่งอะไรเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะตอนเย็นมื้อ
ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เย็น มื้อ
อ๋อมื้อเย็นเรา
มื้อเย็นมีอะไรบ้าง
เราจะมีเป็นหอยแมงภู่นึ่ง
ว้าว
แล้วก็ปูนึ่ง
อ๋อ
น้ำพริกปลาทูไก่ต้มฟักกุ้ง
ต้องสั่งล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากอยากมีหอยนางรมได้ไหม
สั่งเลยได้ไหม
หอยนางรมเดี๋ยวต้อง
หอยนาง ถ้ามีก็
น่าจะเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ สั่งกลับบ้านได้นะ แต่สั่งกลับบ้านต้องเอาพรุ่งนี้นะลูกนะพรุ่งนี้ป้าจะออกจากเตาใหม่ๆเลยมาส่งลูกนะคะ
เอาให้หนูอีก
เรียกว่าอะไรนะ
ข้าวต้มมัดห่อไปด้วยใบจากค่ะ
ไหน
เอาละห้าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อันละห้าค่ะ
ข้าวต้มมัดห่อด้วยใบจากครับ
ค่ะ
มันดูแบบว่า น่ารักน่ารักนะ
มันเป็นงานฝีมือลูก
นั่นครับ
จะอร่อยนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะหนูเอากี่ชิ้นนะลูก
โอ้ยนั่นก็กินไม่รอใครเลย
เดี๋ยวไปก่อน
ไม่เป็นไรกินไปเถอะลูกไม่เป็นไรกินเถอะเดี๋ยวป้าก็อ๋อป้าก็ขายขนม
ไม่ใช่นู่นอ่ะกินไม่รอใครเลย
ขายยังไงครับราคา
ชิ้นละห้าบาทลูก
เธออย่าทำเป็นเหมือนเด็กรีบกินข้าวแล้วรีบหนีไป
ชิ้นละห้าบาทนะครับ
ค่ะ
เที่ยวอ่ะ
ใครมาเที่ยวที่นี่นะครับก็มาอุดหนุนป้าเขาได้
เลี้ยวบ้าง
ค่ะเขาบอก
ป้าชื่ออะไรครับ
ป้าชื่อป้าไก่เขาบอกว่ามามาที่นี่ไม่กินของป้าไปมาไม่ถึงขุนสมุทรจีนเว็บไซต์ของพันทิปอ่ะ
ป้าไก่ครับ
อืม
นี
เปิดในเปิดในพัน
่
นะ
อ่ะลองชิมขอลองชิม
เมื่อกี้รอไปแล้วอันหนึ่งใช่ไหมเอามาอีกเจ็ดค่ะ
โบจ่ายตังค์
น้องน้องนั่นน้องเอาไปอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วเชฟแม่งเหมือนไม่กินแต่แม่งมาปุ๊บแม่งกินแบบ
ใช่เท่าไหร่สอง
อืม
สองชิ้นแล้ว
พายุอะ
อืม อร่อย
แล้ว สนใจบ้างไหม
ป้ามีเคแบงค์มันโอนได้ปะล่ะ ถ้าป้าโอนได้อะอยากซื้อ
ไม่ป้าไม่มีป้าไม่มีแบบนั้นลูก
หนูอ่ะไม่ค่อยพกเงินสดกัน
มันก็ซื้อป้าไปหมูหนูจะไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
กินเนี่ยแหละพวกหนูไม่มีเงินสดเลยตอนเนี้ย
พวกหนูว่าไม่พกเงินสด
แล้วก็
เนี่ยเหรอ
ไข่เจียวกุ้งสับ
เราก็
อืม อร่อย
อย่างน้อยเบลก็ตื่นมาตกปลาวะ
อื
ดีไม่ดีกูไม่นอนด้วยเนี่ย
ม
โอ้โห
เฮ้ยไข่เจียวมายังเนี่ยจะหมดแล้วอร่อยว่ะ
ข้าวอีกหนึ่ง
กินให้หมดเลย
อะไรเดี๋ยวป้าจะได้จดไปให้ใน
จัดมา
เอาส้มตำเลยนะ
ตั้มเขา
ปูปลาร้า
ปู
เราไม่ได้
กับกุ้งสด
ปลาร้า
สั่งข้าว
กับกุ้งสด
เราไม่ได้สั่งข้าวเขาเพิ่มเนาะ
เอารสชาติแบบไหนเอ่ย
เอารสจัดอะค่ะ
มีไข่เค็มป่ะ
รสจัดเผ็ดเปรี้ยว
จัด
ป้าถ้าถ้าถ้าพี่ตั้มเขาแบบโอนเงินได้ก็ดีเลยนะป้าลองถามพี่ตั้ม
เดี๋ยวโทรไปสั่งข้าวเพิ่ม เดี๋ยวให้ให้ฝากโทร
นี่ไงอืม
ดูหน่อยนะ
ในตั้มเขาโอนได้
เหมือนได้ยิน
เออเพราะว่า
ในตั้ม
มาแล้ว
ได้
อ่า
เหมือนได้ยิน
อะไรอ่ะ
ไข่เจียว
อ้าว
จูนไอ้เกะกะลูก
น้องจูนครับมาส่งไข่เจียวครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกุ้งสด
ไข่ทอดเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอขอ ขอข้าวอย่างนี้เพิ่มสักอันหนึ่งได้ไหม
ได้อ่ะ
สักอัน
หน้าตาดีเหมือนคนเอามาส่งเลยอ่ะ
สักอันสักอัน
เอารูปหล่อรูปหล่อ
หน้าตาดีเหมือนคนเอามาส่งเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวคนมาเพียบ
ฮะ
กับไข่เจียวร้านนี้อร่อย
อ่าเคยลงกันเดี๋ยวป้าให้เขาเอาเลขที่บัญชีมาด้วยนะหนูจะได้โอนเขาเอาส้มตำ
ไข่เจียวกุ้งนี่คือแบบว่า
อืม อร่อย
ก็คือแบบแตงกวาผัด
แล้วทราย
เขาเดินมาไกลไหมเนี่ย
ใส่ไข่
ลูกของทรายจะไปเที่ยวยังไงนะสภาพมองไม่ถูกเลยลูก
ไม่ไกลอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะป้าเดี๋ยวหนูก็เลาะๆเดินเดินไปค่ะ
ระวังล้มกันนะเดินดีๆนะ
ได้ค่ะป้าขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันที่บางทีมันมันเป็นดินหัวโล้นอ่ะ
อืม
มันเป็นดินหัวโล้นหมดแล้วลูก
หนูเตรียมเสื้อผ้ามาเยอะเลยป้า
บ่อตรงนี้คือเขาเลี้ยงปลาใช่ไหมครับ
พอตรงไหนลูก
เนี่ยสองฝั่ง หรือว่าบ่อธรรมชาติ
กุ้งปูปลา
หรือมันธรรมชาติหรือว่าเขาเลี้ยง
หมิงกินปลาทอดยัง
อ๋อ
ธรรมชาติแต่ว่าเขาก็
อืม
มีไม่กินปลา
ขายนะถ้าเราถ้าเราตกได้ปลาใหญ่เขาขาย
นะ ลองกินดิ
เนี่ย
แต่ปลาเล็กเขาไม่รับ
อืมอร่อย
แล้วที่ว่าปลากระพงเยอะๆคือต้องเดินไปนู่นเหรอ
อร่อยไหม อร่อยอร่อยเหมือนอะไร
คือแบบ เหมือนแม่ทำให้กิน
ต้องพ้นคันนี้ไปหรือว่าไป
ตอนเด็ก
เดินไปคันนู้น
หลัง
คลาสสิกมาก
ๆเนี่ย
ออกตรงสัตว์ตรงเสาไฟฟ้าลูกแล้ว
เหมือนได้ย้อนยุคกลับไปตอนเด็ก
เนี่ย
ตรงไปอ่ะ
อย่างเงี้ย
เห็นไหมลูก
คือแบบใช่เลยอะ
นั่นแหละ
เนี่ยหวานๆหน่อย
ๆไปตรงนู้นเหรอ
รสชาติแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่
แม่ผัดให้กินวันเสาร์อาทิตย์อะ เนี้ย
คิดดูว่าอร่อยไม่อร่อยแป๊บเดียวเนี่ยพวบพวบพวบ ยอด
มาก คือเจ็ดร้อยนี่คือคุ้มมากเลยค่ะ
เรากำลังจะไปวัดกันนะ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ไปแล้วนะ ครับ ฮะเอาอะไรครับ เอาอะไรครับ หลบหน่อยไป หลบหน่อยไป
เอาเอ็มเอ็กมาเลยที่ดินค่ะ
หมิง
โอ้เจ๊เป็นรองเท้าส้นตึก
ไม่ต้องใส่รองเท้า
เริ่มหนึบเริ่มหนึบ
เออยังไงมันก็ต้องเดินเท้าเปล่าอยู่ดีอะตรงนู้นอะ
และแล้ว เท้าเราก็เป็น รองเท้าส้นตึกครับ โบเอารองเท้ามาเก็บเถอะ
ใช่ครับ แล้วก็
เจ๊วางนี่ก็ได้
สีชมพูเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
มาแล้วเช
ผมมาตกด้วย
เนี่ยวางตรงนี้ไว้ก่อน
มาวางไว้เนี่ยไม่หายหรอกถ้าผมไม่เอาไป
<laughs> เดินเดินไปเดินเดินมาผมรู้สึกว่า <laughs> ตัวตัวเริ่มสูงขึ้น
เนี่ยก็ต้อง
<laughs> ดูดิ โอ้โห รองเท้าส้นตึก
ตรงนี้ตะปบอะไรครับ ปลาตีนจะอยู่
สภาพรองเท้าส้นตึก
ขอบสวนเนี่ย
ของพวกเราครับที่เราลุยกันมา
ครับ มาอีกแล้ว
มาด้วย
ข้างบนอย่างเดียวนะ
ก็เอามาให้เรา
ถ่ายข้างล่างนะ
ในนี้อะครับ
ใช่ครับ
กระพง
ปลากระพง
โอ้โห โอเคครับ
พี่เล็กนอนที่นี่เลยครับ
ใช่ครับผมนอนที่นี่คนเดียว
ว้าว
เพราะว่าเดี๋ยวพวกแม่ครัวเขากลับบ้านเขากันหมด
คืนนี้ก็โคตรวาย
เอาแล้วบ้านอยู่ไหนอะพี่เล็ก
บ้านนู่นนะครับหลังคาสีธงชาตินะครับ
อ๋อในบ้านพี่เล็กเหรอครับ
ใช่ครับ
ว้าวใกล้
<laughs> แต่ผมจะอยู่นี่คนเดียว
ๆแจ๋ว
เมียคนเดียวครับ ผมไม่นี่ผมชอบพระอย่างเดียวเมียไม่ค่อยช่อบจริงๆนะครับ
นี ดีครับ
ผมชอบพระนี่นะพระเต็มบ้านไปหมด
<laughs>
ขโมยคืนนี้ขโมย